สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยล่าน้อยอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ FC เยาวชนดีเด่น ศิลปินตัวอย่างนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับ ในสังคมเราเนาะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เมื่อน้องเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีรายได้เยอะนะครับ ส่วนหนึ่งที่ต้องทำเลยเนาะสำหรับคนไทยเราทุกคนนะครับ ผู้ที่มีรายได้เข้าเกณฑ์เนาะนั่นก็คือการเสียภาษีรายได้ส่วนบุคคลนะครับ ให้แก่รัฐเนาะถึงแม้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นเยาวชนอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีก็ตามนะครับ แต่ว่ารายได้ของน้องมันเข้าเกณฑ์นะครับ ที่จะต้องเสียภาษี ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของพลเมืองคนไทยเราทุกคนนะครับ ที่ควรกระทำนะครับ และวันนี้นะครับพ่อเอกแม่น้อยและน้องอุ๋งอิ๋งเนาะก็ได้เดินทางไปที่สำนักงานกรมสรรพากรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพื่อไปชำระภาษีรายได้ส่วนบุคคลประจำปีเนาะและก็ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนาะก็ได้โพสต์นะครับ ลงในเพจ แล้วก็มีแคปชั่นมีรูปภาพน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ทำให้บรรดา FC ต่างๆ ที่ได้เห็นโพสต์นี้นะครับ ต่างก็แห่คอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างล้นหลามเลยนะครับ ในการที่น้องได้ทำหน้าที่ของพลเมืองดีนะครับ ตลอดระยะเวลา สอง ปีมานี้เนาะน้องได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง วงการหมอลำนะครับ น้องได้รับสิ่งดีๆ มากมาย จากบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งหลายนะครับ ที่เมตตาเอ็นดูล่าน้อย และ support น้องมาตลอดเนาะไม่มีวันไหนเลยนะครับ ที่น้องจะไม่ได้รับเงินจากมือของพ่อพ่อแม่แม่ FC ไม่มีวันว่างเลยจริง ๆ นะครับ FC ทุกๆท่าน น้องอุ๋งอิ๋งนี่ได้รับความรักความเมตตาจากบรรดา FC พ่อพ่อแม่แม่อย่างมหาศาลเลยนะครับ ทุกวันเนาะไม่ว่าน้องจะอยู่บนเวที หรือจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะมีบรรดา FC ต่างๆเนี่ยนำเงินมาให้น้องอย่างสม่ำเสมอนะครับ สร้างรายได้ให้กับน้องเป็นกอบเป็นกำนั่นก็เป็นเพราะว่าความรักจากบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC นั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งทำตลอดเวลาเมื่อมีโอกาสนะครับ เมื่อน้องมีรายได้เยอะเนาะบางครั้งน้องก็นำเงินรายได้ส่วนนี้นะครับ แบ่งมาส่วนหนึ่งเนาะนำมาแบ่งปันทีมงานหรือว่าไปทำบุญทำกุศลนะครับ บางครั้งน้องก็ ทำบุญสร้างกุศลบริจาคตามสถานที่ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนคนตาบอด โรงเรียนคนพิการโรงเรียนเด็กออทิสติกและก็หลายๆแห่งเลยนะครับ บางครั้งน้องก็ได้นำเงินเนี่ยไปสร้างบ้านให้แก่คน คนชราเนาะคนที่เขา ลำบากนะครับก็ได้เห็นในคลิปกันเนาะ ซึ่งน้องก็ได้ทำกิจกรรมเหล่านี้หลายๆครั้งหลายๆหนเลยนะครับ ซึ่งเม็ดเงินเหล่านี้เนาะที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นำมามอบให้น้องอุ๋งอิ๋งนี้นะครับน้องก็ได้นำส่วนหนึ่งเนาะมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับเป็นการตอบแทนสังคมนั่นเองเนาะ สิ่งที่น้องทำความดีนะครับทำให้น้องเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ และได้รับความรักความเมตตาจากบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กันอย่างล้นหลามเนาะ สิ่งที่น้องทำความดีสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้บรรดา เอฟ ซี ต่างๆเนี่ย ที่ได้เห็นกิจกรรม ที่น้องได้ทำนะครับน้องได้ทำความดี นะครับจึงทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่ มีความปลื้มใจในตัวน้องเป็นอย่างมากและก็พลอยได้รับความสุขนะครับ ไปกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยเนาะ และก็ได้ทำบุญสร้างกุศลร่วมกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งเม็ดเงินเหล่านั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของบรรดา เอฟ ซี นั่นเองเนาะที่น้องนำมา สร้างบุญ สร้างกุศลนะครับ ทำกุศลร่วมกันเนาะบางทีก็ ทอดกฐินบ้างทอดผ้าป่าบ้างนะครับบริจาคตามสถานที่ต่างๆ เพื่อตอบแทนสังคมนะครับวันนี้น้องก็ได้ทำหน้าที่ ของพลเมืองดีเนาะ ได้ไปชำระภาษี รายได้ส่วนบุคคลที่สรรพากรจังหวัดศรีสะเกษนะครับและน้องก็ได้ถ่ายภาพที่หน้ากรมสรรพากรเนาะ ก็มีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนี่ครับเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมายเลยนะครับ เราไปดูคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี กันเนาะ ว่าเขาเหล่านั้นนะครับ จะคอมเมนต์ยังไงกันบ้างนะครับ ดูคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าเด็กน้อยตัวแค่นี้ช่วยคนช่วยชาติได้แล้ว เสียภาษีเพื่อพัฒนาประเทศเป็นหน้าที่ของพลเมืองเก่งมากเด็กน้อยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตัวอย่างคนไทยที่ดีรู้หน้าที่ภาษีทุกบาทพัฒนาชาติให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ก็น้องเราเป็นคนมีภาษีนี่เนาะไปทางไหนผู้คนก็ชอบชอบนะครับ คอมเมนต์เหล่านี้เป็นคอมเมนต์จากบรรดา เอฟ ซี ที่เข้ามาแสดงความชื่นชมกับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่น้องได้ทำหน้าที่ของพลเมืองดีถึงแม้ว่าน้องจะเป็นเยาวชนอายุ สิบแปด ปีก็ตามแต่ว่ารายได้ของน้องมันเข้าเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีเนาะ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าทุกคนมีเงินเดือนต้องจ่ายภาษีครัวเรือน ทุกคนสุดยอดลูกสาวแห่งชาตินะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถูกต้องที่สุดค่ะนะ และต่อมาก็บอกว่าให้บุญนำพาดีงามหลายอีล่าเอ้ยนะครับ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่แสดงความ แบบว่าดีใจเนาะชื่นชมกัน อย่างมากเลยนะครับ และคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโชว์รูปแบบนี้ดีมากจะได้ไม่มีใครว่ามีรายได้เสียภาษีบ้างหรือเปล่าเออนะครับเห็นด้วยครับ ในเมื่อเราเสียภาษีเราก็ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเรานี้ได้ทำหน้าที่ของพลเมืองดีแล้วนะครับได้ชำระภาษีรายได้ส่วนบุคคลเนาะเมื่อเราเป็นศิลปินที่โด่งดังมีรายได้มากมายมันจึงเป็นหน้าที่ พึงควรกระทำอย่างยิ่งนะครับไม่ใช่ว่าต้องมาโดนเขาเช็ค ย้อนหลังนะครับมาเก็บภาษีย้อนหลังนี่หนักเลยนะครับ อ่ะคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า สุดจัดแล้วครับอายุแค่นี้อีล่าน้อย ไม่ทำตัวแกล้งโง่ตีเนียนเหมือนคนในวงการบันเทิงบางคนที่หลบเลี่ยงภาษี ตัวแค่นี้รู้หน้าที่จ่ายภาษีแล้วนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆของสังคมของเด็กรุ่นใหม่เลยนะครับ หน้าที่ของพลเมือง ไทยมีรายได้เข้าเกณฑ์และจะต้องจ่ายภาษีเพื่อพัฒนาประเทศไทย ไม่ให้ เอฟ ซี รักได้ยังไงครับแบบนี้นะครับ แล้วก็อวยพรบอกว่าขอให้อีล่าน้อยรวยๆไปข้างหน้ารู้เลยว่าในอนาคต ถึงอีล่าจะรวยกว่านี้ไปอีกก็ไม่ลืมที่จะช่วยเหลือสังคมแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นบรรดาคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี เนาะ ที่แสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่เป็นแบบอย่างให้แก่เยาวชน ของไทยเรานะครับเยาวชนดีเด่นที่มีรายได้ก็ต้องจ่ายภาษี รายได้ส่วนบุคคลเนาะ นี่แหละครับลาน้อยอุ๋งอิ๋งของเราเด็กดี เด็กรู้กาลเทศะนะครับพ่อแม่อบรมสั่งสอนมาดีเนาะ